สวัสดีค่ะพี่น้อง สำหรับผู้ใดถามเนาะค่ะเนาะ ยายธรพามาเบิ่งข้าวเหนียวไก่น้อยลายเนี่ยค่ะ เม็ดใหญ่ๆ น่ะ พามาเบิ่งแน่ว่าก้มแล้วไปค่ะ ยายธรก็จัดให้ตามคำขอค่ะพี่น้อง ว่ายายธรก็พามาอยู่กลางทุ่งนาเลยค่ะ อันที่เห็นอยู่ข้างหลังของยายธรนี่ก็สิเป็นข้าวเหนียวไก่น้อยลายเด้อค่ะเด้อ เม็ดใหญ่ๆ เม็ดใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง สังเกตเบิ่งเลยค่ะว่าจะเริ่มก้มแล้ว ก้มแล้วค่ะพี่น้อง ซึ่งข้าวนี้มันก็อายุใกล้เคียงกันละค่ะ อายุส่ำกันเลยกับข้าวเม็ดน้อย เม็ดข้าวเหนียวไก่น้อยลาวเม็ดน้อยๆ แม่พันธุ์สีทองกับข้าวเม็ดใหญ่เนาะค่ะเนาะ มันมีสองชื่อ ว่ามีเม็ดลายกับเม็ดพันธุ์สีทองเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งใกล้ๆ เลยค่ะพี่น้อง ว่าไปซูมเบิ่งใกล้ๆ ก่อน <laughs> ว่ามันเป็นจังใดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง เริ่มก้มหมดแล้วค่ะ เริ่มก้ม เริ่มซุ่มหมดแล้วค่ะ เห็นบ่ สังเกตว่าสิเห็นใบวีเขาอยู่เทิงฮวงเขา คือใบวีเขายังเขียวดีอยู่ แต่ว่ารวงเขานี่มันเริ่มก้มมาหมดแล้วนี่ค่ะพี่น้อง นี่เบิ่งใกล้ๆ นี่ นี่ เบิ่งก่อน เม็ดลายๆ จังซี่เลยค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เม็ดลายๆ ใหญ่ๆ แบบนี้เลย นี่ แต่ว่ายายธรสังเกตเบิ่งนกคือบ่ใคร่กินหือ มันบ่มักบ่ของดำนี่ นกคือบ่ใคร่กินคือข้าวไก่น้อยเม็ดน้อยๆ นี่ กิน เห็นกินซ้ำนี่หนึ่งค่ะ รวงเดียวเอง นอกนั้นก็เห็นบ่ แก้มว่าวดิค่ะพี่น้อง แก้มว่าวมันบ่กินเลยแหม มันกินน้อย คือมันคือเม็ดใหญ่ไปแต่อันน้ำนมหลายอยู่ มันคือบ่ใคร่กินหือ คือมันบ่ใคร่แซ่บคืออันซุมเม็ดน้อยๆ บ่ เนี่ย เม็ดลายๆ จังซี่เลยเด้อค่ะ เห็นบ่ กำลังก้ม กำลังก้มกันแล้วนี่ สังเกตว่าสิเริ่ม นี่ คือสิแก่แล้วค่ะ จังเม็ดนี่สิแก่ละ หยิกบ่เข้าแล้วแก่แล้วนี่ค่ะพี่น้อง นี่ เบิ่งภาพรวมค่ะพี่น้อง ข้าวพันธุ์นี่แตกกอบ่ค่อยดีเด้อค่ะเด้อ ยายธรนี่ดำความถี่ความห่างส่ำกันกับข้าวไก่น้อยเม็ดสีทองเลย แต่ว่าเบิ่งลักษณะกอเขาเลย เห็นบ่ ยังเป็นสีห่างๆ อยู่แหมพี่น้อง ยังเป็นสีห่างๆ อยู่ บ่คือข้าวไก่น้อยเม็ดน้อยเด้ มันสิแตกกอได้ดีกว่า แต่ว่าอันนี้มันสิเม็ดใหญ่กว่า อ่อนซ้อนเม็ดเขาเด้ละค่ะเนาะ นี่ ลายดีดี เป็นตะเบิ่ง ตะเบิ่งค่ะพี่น้อง เห็นบ่ มาเบิ่งทางนี้ค่ะ นกบ่กินเลยว่ะ <laughs> คือดีแท้ นกบ่ซิมเลยแหมพี่น้อง นี่ นี่ฮวงนี่ก็สิแก่แล้ว เริ่มแล้วค่ะพี่น้อง ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วล่ะ ก็สิเกี่ยวพร้อมกันเลยค่ะ กับไก่น้อยพันธุ์สีทองเนาะค่ะเนาะพี่น้อง นี่ ยายธรพาพี่น้องมาเบิ่ง มันแท่หน้ากะหกๆ ดอกค่ะ เม็ดใหญ่รวงใหญ่ พูดนะ อุ้ย แต่ว่านกบ่กินเลยบัดนี้ อ้าว พระเจ้าจอด ยายธรก็งืดคือกันละเว้ย เออ แสดงว่ามันสิแซ่บหือบ่แซ่บล่ะ หือยายธรบ่ทันได้ซิมเด้อค่ะเด้อ ยายธรบ่ทันได้กินเลยข้าวพันธุ์นี้ แต่ต่างสิสังเกตเบิ่งมันบ่เห็นนกกินเพราะเท่าใดแหม มีแต่ฮวงงามๆ แหมพี่น้อง เห็นบ่ มีแต่รวงงามๆ สวยๆ เลย ถามว่าทนโรคดีบ่ ก็บ่ค่อยเห็นโรคเด้ค่ะพี่น้อง บ่ค่อยเห็นโรค อันนี้ก็อยู่แก่เนาะค่ะเนาะ ปูกัด นั่น มีแก่ล่ะค่ะ ทางนี้ เริ่มแก่แล้ว เริ่มแก่แล้วทางนี้ เอาฮวงต่ำๆ ให้พี่น้องเบิ่ง เขาเริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้อง นี่ ลางฮวงก็เริ่มสุก เริ่มแก่แล้ว นี่ เออ ดีเว้ย งามดีเว้ยพี่น้อง งามดี งามดี บ่เป็นโรคเป็นหยังเด้อค่ะ นี่ มีตายพ่ายมาแมง หาหนึ่งน้อยหนึ่ง เออ อู้ เรื่องลักษณะว่า เด้ โดนๆ จังพ้อนกเจาะ พี่น้อง นี่เด้อค่ะเด้อ ข้าวอันนี้ก็สิเป็น ถ้านับไปตามอันนี้แล้วก็สิประมาณ 120 ถึง 130 วันค่ะพี่น้อง นี่ฮะ อันนี้ยายธรกะใส่บ่หลายดอกค่ะ สองไฮ่ ไฮ่นี่กับไฮ่นั่นหนึ่ง เพราะว่ายายธรกะหัวกะได้พันธุ์มาเนาะค่ะเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งมาอัปเดตให้เบิ่งซื่อๆ ค่ะ ว่าข้าวเหนียวไก่น้อยเม็ดลายๆ คือนกขุมเฮาเนี่ย มันก็งาม ถืกใจอีหลีค่ะพี่น้อง นี่ จับเบิ่งฮวงใดกะปาดโธ่ ฮวงมันยาวดี ฮวงมันใหญ่ดีแหมพี่น้อง นี่ นี่ฮวงหนึ่งเห็นบ่ ลักษณะรวงก็คือใหญ่แล้วเขาเม็ดใหญ่ดีแหม เป็นตาน้ำหนักดีแต่แซ่บบ่แซ่บกะยังบ่รู้คือกัน เพราะว่าบ่ได้ซีม นี่ ตัวนี้มองอันนี้คือสิแก่แล้วค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เม็ดสีแดงๆ แล้วแหม เริ่มแก่แล้วแหม ลางฮวงแหม พี่น้อง สวยงามคักค่ะ พาพี่น้องเฮามาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ข้าวเหนียวไก่น้อยลาย ว่าซ่านว่าน่ะเนาะ ใกล้ละค่ะ ใกล้ละค่ะ ใกล้สิได้กอได้เกี่ยวละล่ะ คือสิอีกบ่โดนดอก เพราะว่าเขาก้มแล้วเนาะค่ะเนาะ พี่น้อง เมียบสวยงามมากเลย ตบท้ายคลิปเก่ามาให้เบิ่งคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง ออนซอนข้าวไฮ่นี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ สังเกตว่าข้าวไก่น้อยพันธุ์สีทองเม็ดน้อยนี่ ใบวีเขาสิบ่เห็นค่ะ มีแต่รวงขึ้นมาเลย ดีค่ะ ดีเสียอย่างเดียวแต่นกลุ่มนี่ล่ะ นกหลายมาไล่ออกว่าหันว่ามัน 200-300 ตู้ ใจหายเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ ข้าวไก่น้อยมันสิแตกกอดี มันสิเบิ่งแล้วมันเห็นรวงเห็นหมากหลายกว่าข้าวอันนั้นแหม อันนั้นมันเห็นแต่ใบเนาะค่ะเนาะ ใบวี ใบวีอยู่เทิงฮวงข้าว อันนี้ฮวงข้าวอยู่เทิงใบวีค่ะพี่น้อง นี่ ท้ายคลิปแล้วขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อที่เข้ามาเบิ่ง คลิปนี้ก็ขอไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า